มาแล้วครับมัมมี่ตู่ไม่ใช่ลีออนะครับเราจะมาตีบอสให้ทุกคนดูกันโดยไม่ใช้กระสุนนี่เขาไปตีเลยทุกคน ตีข้างหลังตูดบอสจิ้มไปเรื่อยๆครับดูเลือดบอส เห็นปะ เดี๋ยวเราก็หลบ เนี่ยดูเลือดบอสดิ ลดเร็วมากครับเร็วกว่าใช้ปืนอะระเบิดแล้วครับ มัน3คนมันเอาผมแน่ อันนี้ไปอ้าว เฮ้ยโอ้โหมันคุณภาพ อย่ายิงบอลเฮ้ยมันอยู่หลังเอ็นโดนเฮ้ยอะไรวะ สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับไปอยู่กับมัมมี่ตู้จ้าแล้วใครเขามานั่งเอียงคออยู่ขวามือเราคือผมมาเล่นอีรันเกลมาแล้วนะครับหลายลืมเปิดไมค์ครับเล่นไป 3-4 เกมได้กินไก่ด้วยได้ที่2ด้วยแต่ว่ามันมีเกมหนึ่งที่ผมไปเจอไม่รู้เจอโปรหรือเปล่านะครับซึ่งผม report ไปก็รอให้มันรอผลก่อนถ้าเกิดว่าโดนแบนแล้วเป็นโปรจริงๆนะเดี๋ยวเอามาทำเป็นคอนเทนต์ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเราเอ้ยไอ้นี่มันมาต่อยเราเฉยผมจะมาแนะนำวิธีการปราบบอสตัวคนเดียวแบบไม่ต้องใช้กระสุนจริงๆถ้าใครได้ดู live stream ผมอะ ก็น่าจะเห็นแล้วนะซึ่งผมทำให้ดูในไลฟ์ไปแล้วไปแล้วครับ ช่วงนี้มันก็เพิ่ง re-rank ใช่ไหมไม่กี่วันเองเนาะวัน2วันช่วงนี้คนก็อาจจะยังไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะครับทำไม RP มันไปเร็วจังวะ40ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ RP เพิ่งเลเวล2เฮ้ยมีคนอยู่โอ้โหไอ้นี่มันโดดเร็วจังวะตีบอสกันนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้ตีหรือเปล่าจำนวนคนเท่าไหร่8โอ้โห2ตี ใครที่สงสัยว่าดูคนยังไงก็บนแผนที่นะครับมันจะบอกข้างบนเลย เหมือนกับอีเวนต์ ก่อนๆนู้นน่ะที่มันบอกแต่รู้สึกอีเวนต์ดราก้อนบอลไม่บอกปะหรือผมจำไม่ได้วะ ก็อุ้ยบวก3อุ้ยใครยิงอะไร ใครยิงอะไร คนอยู่ใกล้เรา ทำไมกระตุกอะไปแล้ว ยิงกันฝั่งนู้นเต็มเลยครับน่าจะ2ตี้เฮ้ยเหลือ4คนอย่าบอกว่าไอ้ตี้นี้รอดนะ รู้สึกกระตุกยังไงไม่รู้นะครับแผ่นนี้เนี่ยภาพผมตอนที่ยิงมันกระตุกยังไงไม่รู้อะ เฮ้ยมนุษย์ปะเนี่ย ซ้ำไว้ก่อนพอสอนไว้มัมมี่หลบไป เฮ้ยมีเสียงคนครับมีเสียงคนครับกระโดดอยู่ โอ้ระเบิดหลุดมืออีกไอ้บ้าเอ้ย อ้าว ไอ้สิงโต เฮ้ยกระสุนบอล เฮ้ย <laughs> รอดได้ไงทุกคนดู ไอ้มันเดินกระสุนผมบอกอ้า ข้างหลังยิงโอ้โหใครยิงวีเอสวะ เฮ้ยผมกำลังจะบอกว่ามันจะมีคนฝั่งข้างนอกยิงเข้ามาแจมนะต้องระวังให้ดีครับเวลาลงอีเวนต์ ไอ้มนุษย์ย่อง เดี๋ยวก่อน โหกระสุนหมดแล้วครับ เหลือคนนึงว่ะ คนนี้หรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่เอ้าทำไมเหลือคนนึงอะ ไม่แน่ใจนะครับผมน็อกคนไหนไว้ไม่มีนะ อุ้ย3 คนแล้ว มีคนโดดมาเพิ่มครับไอ้ตี้เดิมทุกคนรอดได้ไงไม่รู้เมื่อกี้กระสุนหมดแบบ2 กระบอกเลยอะ เนี่ยแหละคือข้อเสียของการไม่ยอม reload แบบว่ายิงมั่วๆยิงกดๆผมชอบแบบใครที่ชอบบอกว่าผมยิงยังไงให้ นิ่งๆอุ้ยมาแล้ววะ ไอ้นี่มันปืนอะไรวะเสียงอาจจะไอ้นี่นิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าผมไปเล่นมาก่อนหน้านั้นแล้วนะผมไปเล่น Erangel มาก่อนหน้านั้นละ ใช้เสียงไปเยอะละ <coughs> มีคนว่ายน้ำมา เดี๋ยวก่อน มีคนว่ายน้ำมาอยู่หลังหินครับ คนเดิมปะเนี่ย เฮ้ยกระตุก เอ้า นึกว่าตายโอ้โห เอ้าไอคนที่ตายแล้วเหรอเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ใครยิงลูกซองเอ้ยมันแหลกอ่ะทำไมผมรู้สึกมันแหลกคือเมื่อกี้ผมยิง AK ใส่คนแรกอ่ะ แล้วผมรู้สึกว่าเขายิงลูกซองเว้ยแต่ว่าเขาน็อกแล้วนะแต่ยังได้ยินเสียงลูกซองได้ยินปะเนี่ยคนเนี้ย มันแหลกเหรอ เกมมันรู้สึกบั๊กจังวะไม่รู้ไปไหนแล้วครับเหลือคนนึง แผ่นนี้คือแหลกมากเลยตอนโดดร่มแล้วก็ตอนยิงกันตรงในอีเวนต์อ่ะ ผมไม่รู้ว่าใครเป็นบ้างนะครับแต่ผมใช้มินิ6อ่ะ ยังรู้สึกว่าแหลกเลยนะหรืออาจจะเป็นที่เน็ตเราก็ไม่รู้เหมือนกัน อีกคนนึงไปไหนวะ อ้าวไม่ใช่ยิงอะไรวะน่ะ ซอมบี้บ้าอะไรวะ โดนมีดฟัน3 ทีตายคือที่จริงมันต้องไม่ตายนะมันต้องยิงหัวปะ ตามหลักอะเอามีดฟันมันตายได้ไงวะ ถ้าหัวไม่ระเบิดมันไม่ตายไม่ใช่เหรอ เฮ้ยสวัสดีครับ นี่ไงทุกคนรอ2 นาที เอ้ย1 นาทีอันนี้คือใครที่ไม่รู้นะครับเราอย่าไปยิงซอมบี้นะ ไอซอมบี้ที่มันวิ่งไปหาบอสอะวิ่งไปหาจุดเกิดบอสอะ เพราะว่ามันจะไปรวมกับบอสแล้วมันจะเกิดเร็วขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ที่ผมสังเกตนะแล้วก็ระวังข้างนอกด้วยนะครับ วิอักเอามาก่อนแล้วกันเราไม่เล่น UMP กระหลงโป้ง อักจริงๆก็ไม่ค่อยดีแล้ววะอักก็กระหลงโป้งแล้วนะมันยิงช้าลงอ่ะมันเหมือนมันปรับ nerf ลงเขาลูกเนี้ย กับรอบๆเนี่ย บางทีจะมีคนมานอนยิง นะครับระวังให้ดีหรือไม่ก็ไอ้ภูเขาลูกนั้นอ่ะเพราะว่าไอ้ลูกนั้นอ่ะมันจะมองข้างในอ่ะสว่างแต่เราอยู่ข้างในอ่ะมันจะมืดเห็นไหม ใครที่ชอบเล่นอีเวนต์ก็ระวังนิดนึงนะครับภูเขาฝั่งนู้นกับรอบแม่น้ำเนี่ยคือโดนแจมหมดนะครับเพราะว่าฝั่งรอบแม่น้ำมันจะมองเห็นสว่างแต่เรามองเห็นเป็นมืดนะ อันนี้เผื่อใครที่ไม่รู้เอ้ยนี่ไงบอสจะเกิดแล้วครับ20วิโอเคคือผมลองเอามีดไปตีบอสอะแล้วผมรู้สึกว่า มันแรงกว่าปืนเว้ย มันแรงกว่าปืนแล้วที่สำคัญคือมันเงียบด้วยครับมาแล้วครับมัมมี่ตูไม่ใช่ลีออนะครับเราจะมาตีบอสให้ทุกคนดูกัน โดยไม่ใช้กระสุนเฮ้ยบอสเป็นลังอ๋อบอสมันเกิดแบบนี้นี่เองนี่เขาไปตีเลยทุกคน ตีข้างหลังตูดบอสจิ้มไปเรื่อยๆครับดูเลือดบอส เห็นปะ แล้วเราก็หลบ เนี่ยดูเลือดบอสดิ ลดเร็วมากครับเร็วกว่าใช้ปืนอ่ะ เนี่ยทำไปเรื่อยๆร่างแรกมันจะถือมีดแบบนี้นะ เนี่ยเราก็ตีแต่ถ้าร่างสองเนี่ยมันจะถือเนี่ย มันก็จะเอ้ย เอ้าโดนได้ไงวะคือผมกำลังจะบอกว่าร่างสองอ่ะเราต้องหลบก่อนเพราะมันจะวิ่งไถ เนี่ยแต่ว่าพอมันกลับมาเป็นแบบเดิมเราก็เหมือนเดิมครับวนลูป เนี่ยครับ step เดิมเลยครับจิ้มตูดบอสไปเรื่อยพอบอสมันจะง้างมือตีเราก็วิ่งอ้อมไป <laughs> อดทนหน่อยนึงนะคือเราโดนตีได้ 3-4 ทีอ่ะกว่าเราจะตายเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวนะครับเนี่ย จิ้มตูดไปเลย ไม่มีใครได้ยินเราแน่นอนเราไม่ได้ใช้กระสุนไม่ได้ใช้ปืนนะครับ เนี่ยเราก็ตีไปเรื่อยตีตูดบอสไปเรื่อย ใช้ได้กับทุกตัวเลยนะครับบอสทุกตัวเลย วนอย่างเงี้ยไปเรื่อยเห็นไหม เนี่ยบอสตีเราไม่โดนนะทั้งที่แขนมันอยู่บนหัวเราแท้ๆอ้าวตายครับเรียบร้อยทุกคนดู ได้ของมาเลยทีนี้ก็ได้ปืน airdrop ถ้าเป็นบอสใหญ่แบบนี้จะ drop ปืน airdrop 2กระบอกเผื่อใครที่ไม่รู้แล้ว FAMAS เราไปไหนเนี่ย เฮ้ยมันทำไมมันไม่ drop FAMAS มันไป drop ปืน 732อะไรของมันวะเนี่ย ดูดิ ไหน AW ก็ไม่ drop โอเคงั้นเดี๋ยวผมทิ้งมีดเลยแล้วกันเพราะว่า เราไม่ใช้แล้วนะครับเดี๋ยวเราใช้ item event <laughs> ทำไมมันไม่ drop AW หรือว่าอะไรเลยเนี่ยก็อย่างที่บอกทุกคนแต่ว่าผมแนะนำว่าเนี่ยใช้มีดดีกว่ามันเบาดีเพราะว่า มันไม่มีเสียงปืนคนก็จะไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ใช่ไหมจะได้ไม่โดนดักนะครับก็ลองไปใช้กันดูนะ เอ้ยมีคนยิงกันครับ เอ้ย อาร์คมีคนแชร์เหมือนกัน คนหรือบอทวะเนี่ยโหคนเต็มเลยไปแล้ว นี่คือความเท่ของ skill นี้ สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ skill นี้มันใช้พุ่งชาร์จได้ เฮ้ยคนหรือบอทไม่รู้ทุกคนแต่ ดูดิ เฮ้ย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 ยิงแบบคอเคส <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เมื่อกี้มันยังยิงกันเองอยู่เลยอะ ไม่น่าใช่มั้ยน่าจะคนแหละ โอ้โหเปลืองกระสุนมาก เนี่ยดูดิรู้สึกว่ายิงไม่ค่อยนิ่งเลย เนาะหรือว่าผมยิงกากวะไม่ค่อยได้เล่น โอ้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  นี่ยิงแบบคอเคสแล้วก็เล็งหัวเรียบร้อย โอ้โหหมดกระสุนไป3แม็กฝั่งไอ้ power pan นะคิดว่า เหลือ9คนแล้วครับ2ตี้ไม่2ก็3ตี้ เฮ้ยมันมีรถนั่นไงผมว่ามันยิงฝั่งนู้นแน่เลย ผมว่าคนแล้วล่ะทุกคน ผมว่าคนแล้วล่ะเดี๋ยวเตรียมตัวเลยครับ เราจะไม่ห้าวนะครับเราจะไม่ห้าวใช้ skill ฆ่าคนนะครับ <laughs> เราจะตั้งใจเล่นหน่อย เพราะว่าวันนี้ผมโอ๊ยมันเห็นจนได้ โอ้โหยิงไม่โดนเลย เปลืองกระสุนวะ โอ้โหยิงเข้าหัวเหรอหรืออะไรวะทำไมเลือดผมลดเยอะจัง ต้องไปแล้วครับนี่ครับความสามารถชาร์จไว้ไปโอ้ยถึงพอดี รอก่อนทุกคนใจเย็น วงบีบโอ้โหไปฝั่งนู้นอีก ตอนนี้คือกระสุนเราเหลือแค่แบบ60นัดอะ โอ้โหขาดนัดเดียวหรือเปล่ายิงไปประมาณ4นัดอะขาด2นัดมีการเคาะด้วยครับมีการเคาะ AUG ไอ้ skill นี้เอาขึ้นหลังคาได้นะไอ้ skill มีดที่ผมใช้อะ แต่ว่ารอบนี้เราคงไม่น่าจะได้ขึ้นนะทุกคนโอ้โหแล้วฝั่งนู้นมีเฮ้ยมันคนละตี้กันไว้ทุกคนเหลือ78นัดผมต้องยิงแล้วก็ซ้ำ ไปเลยอะ โอ้โหไม่มีกระสุนเดี๋ยวก่อน มันต้อง2ตี้ดิใช่ปะ6คน3 2 2เอ้ย3 2 1เรา1คนมันต้องตี้นั้นต้อง2คนแล้วก็ไอ้ตี้นี้3คนเนี่ยไอ้ที่โยนระเบิดเนี่ย3คน เพราะเราเห็นแล้วนะครับมี3คน ผมจะเปิดสักนัดหนึ่งได้ไหม ผมกลัวมันกระตุกเนี่ยยิงไม่ค่อยคมเลยครับผมเพียบเลย โอ้โหยิงไม่โดนเลยว่ะอะไรวะเนี่ยต้องระเบิดแล้วครับ มัน3คนมันเอาผมแน่ อันนี้ไปอ้าว เฮ้ยโอ้โหมันคุณตี้ อย่ายิงผม ฮ้ยมันอยู่หลังเอ็นโดนเฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงทุกคนมันคนละตี้ไม่ใช่เหรอทำไมมันยิงแต่เราอ่ะอุ้ยระเบิดหลุดมือระเบิดหลุดมือ รอดไปเนี่ยตรงเนี้ยโอเค กระสุนเหลือเนี่ย18นัดอะทุกคนดู18นัดคือยิงเสร็จต้องซ้ำแต่ว่าถ้าซ้ำไม่มีกระสุนยิงอีก2คนนี่คือจบเลยนะอุ้ยไม่ใช่ว่าเหลือ4คนเราซ้ำไป1มันคนละตี้นะครับที่เราซ้ำไปอ่ะเราซ้ำไอ้ตี้3ไปแน่นอนขอให้วงอยู่กับเราอ่ะผมปีนหลังคาอุ้ยได้อาร์คมาโอเค ได้กระสุนมาเพิ่มแล้วครับเฮ้ย โหเอา UMP ดีกว่าไหมเนี่ย จริงๆก็ไม่อยากจะใช้นะปืนกระโหลงโป้งแต่ว่า จำเป็นที่จะต้องใช้ครับ นี่ไงคุณตี้จริงด้วยเห็นปะไอ้ตี้นี้โดนเก็บไปว่ะไอ้ตี้3ชนะเหรอมันเห็นผมปะ โอ้โหโคตรกระตุก เฮ้ยเน็ตผมเป็นอะไรไม่รู้ครับโคตรกระตุกทุกคน เนี่ย เป้ามันกระตุก มันวิ่งมาวะเฮ้ย อ้าวโอ้โหขวาก็ยิงอะไรวะ นี่มัน smoke เขาหรือ smoke เรา เฮ้ยเหลือคนหนึ่งแล้วครับผม เนี่ยมันตี้เดียวกันเว้ยเฮ้ย โอ้ มันมาตอนไหนวะ ไม่เห็น โดนลูกนี้โดนครับบอกเลย โหมันหลบ ชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วครับมันจะโยนระเบิดใส่ผมไปเนี่ย เนี่ยผมถอยก่อนเลยมาทุกคน อุ้ยนั่นไงเห็นไหมมันโยนระเบิดผมบอกแล้ว ว่าหรือเปล่าเพื่อน ปิดก่อนครับอุ้ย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  ถ้าผมโดนระเบิดเขาตายก็ถือว่าตาม step นะ เอ้ามันไม่ใช่ smoke นี่หว่า ผมกะจะเอา smoke ปิดให้เขาอุ้ย เดี๋ยวก่อนเราใช้พลังได้ป่ะทุกคนมาใช้พลังไหม ขอห้าวหน่อยเอ้ากำลังจะใช้พลัง <laughs> โดนไฟผมเหรอ เนี่ยผมกำลังจะใช้พลังแบบ พุ่งไปโจมตีเขาอะโอ้โหเขาโดนไฟเราโยน เลยไปข้างหลังแล้วเขาโดนนะครับหนีไม่ทันนี่เดี๋ยวใช้ดูทุกคน ไอ้ skill นี้ก็พุ่งขึ้นข้างบนได้นะครับแต่ว่าไม่แนะนำเพราะว่า ตอนที่มันลอยมันช้ามันจะยืนค้างให้โดนยิงเนี่ย skill เนี้ยคือมันจะ stun นะครับแต่ผมไม่ได้ใช้ดูนะนี่พอกดไปข้างบนเนี้ยเราก็ต่อยกดอีกทีมันจะต่อยเลยนะครับ ถ้าใครโดนมันจะกระเด็นขึ้นฟ้านะโอเคไม่รู้ว่ารอดได้ไงนะครับแต่ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผมเล่นเท่าไหร่นะเพราะว่าช่วงนี้มันเพิ่ง re-rank เนาะเพิ่ง re-rank แค่วัน2วันเองดังนั้นมันจะยังไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันพอละเดี๋ยวไปตัดคลิปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันสวัสดีครับผม